สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้คาดว่าลูกหลานคุณแรมโบ้จะมา แต่ว่าเขาก็บอกว่า 50-50 นะ เขาเอารถมาเช็คสภาพระหว่างบ้านเขากับบ้านคุณแรมโบ้นะคะ สามีส่ง SMS มาบอกว่าอยู่บ้านกันหรือเปล่า ไม่แน่อาจจะเข้ามาหา เลยบอกว่าอยู่ แต่ว่าพ่อนอนหลับอยู่นะ เขาบอกว่าเออเขาอาจจะเข้ามา หอมก็เลยบอกว่ายินดีต้อนรับ ก็เลยรีบมาแช่ข้าวเหนียวแบบด่วนๆเลยนะคะ แช่แบบว่าเอาน้ำร้อนแช่ข้าวเหนียวไว้ค่ะ แล้วก็เตรียมจะนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็มีอะไรบ้างนั้น มาดูกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะทำเก้อหรือเปล่า แต่ดีกว่าที่ลูกหลานมาแล้วไม่ได้กินเนาะ เพราะว่าน้องออรอนกับน้องโนราเขาชอบแกงจืด แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ มาดูว่าผักกาดหอมเตรียมอะไรไว้บ้าง ข้าวเหนียวจ้า คริปบิรีด หมูอบน้ำผึ้งจ้า ทอดแล้ว ทอดด้วยเนยนะคะ วิ่งไปเก็บผักในสวนมาทำแกงจืด หรือว่าต้มบะช่อให้น้องโนรานะคะ ก็มีน้ำต้มสุกให้น้องโนรานะคะ แล้วก็แก้วประจำของพวกเขาจ้า เปิดประตูออกมาก็เจอแบบนี้นะคะ <laughs> เปิดประตูบ้านไว้รอลูกหลาน ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะ ก็มาดูนี่ก่อนจ้า ได้มุ้งมาจากเมืองไทยนะคะ มุ้งสำหรับการตาก กันมะลุงแมลงวัน <laughs> พริกนะคะ พริกแห้งจ้ะ วันก่อนที่พี่โบซื้อมาจากร้านไทยนะคะ แล้วก็นี่นะคะสะระแหน่จ้ะ สะระแหน่หรือว่ามิ้นท์แต่นะคะ ตากลมไว้ก่อนจ้ะ ถ้าเราตากในบ้านอย่างเงี้ยมันจะเขียวนะคะ ถ้าเราเอาไปตากที่มันถูกกระแดด มันก็จะสีซีดๆหน่อย ตากลมไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันฝนตกนะคะอุ้ยดอกไม้ของเราก็ยังสวยงามนะคะ ดอกไม้แม่ย่ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ที่แม่ย่าปลูกไว้ในบ้านนะคะโอ้ยนู่นค่ะ โอ้ยหยาดน้ำผึ้ง ลมสบายพี่น้องวันนี้ก็ทำตัวสบายสบายค่ะ ไม่ได้ทำอะไรในรั้วในสวนเลย เจ้ากิเหลก็วนเข้าวนออกอยากจะให้แม่เข้าสวน รอรอรอสามีเขาส่ง SMS มาแล้วจ้าพี่น้องจ๋าทิ้งช่วงพักหนึ่งนะคะ เธอบอกว่า เธอจะมาค่ะ หอมก็เลยบอกว่ามาเลย ยินดีต้อนรับเพราะว่าอาหารเสร็จแล้ว <laughs> แกก็ส่งไอ้ หัวเราะมา เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม มาชมดอกไม้ก่อน ชมดอกไม้ชื่นใจก่อน ลูกหลานมาก็คงจะไม่มีเวลาได้ชม เพราะว่า จะต้องเก็บคลิปลูกหลานนี่ดอกไม้หวานๆของเรามาแล้วพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะเขาจะมาแบบสีม่วงแข่งกับแน่วะนะคะ ค่ะอันนี้ชื่อดอกแน่วะนะคะ จะอันนี้ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้จ้ะ เพราะมันเป็นดอกไม้รวมๆ โห ดูสิ โถช่างน่ารักเหลือเกิน ตั๊กแตน <laughs> โอ้ย มาชมดอกไม้เขาเหรอคะเนี่ยดูสิพี่น้อง ความธรรมชาตินะ ธรรมชาติ เราก็มีความสุขกับธรรมชาติ โอ้ยพี่น้องจ๋า หอมมากจ้า หอมชื่นใจจริงๆ หยาดน้ำผึ้งจ้าหยาดน้ำผึ้ง เจ้าแมงผู้อยู่ตรงนี้ หยาดน้ำผึ้งจ้าโอ้โห มาวันนี้สามีเก็บภาพรัวๆแน่เลยเขาลงอินสตาแกรมเขานะคะ เขาชอบเก็บภาพเขาเป็นศิลป์นักศิลป์ โอ้ยชื่นใจมากจ้ะพี่น้องจ๋า ตกลงเป็นคลิปที่รอลูกหลาน <laughs> หรือว่าเป็นคลิปชมดอกไม้ ดอกไม้ของเราก็บานขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้น่าจะบานเต็มที่แล้วจ้ะ นะ หอมหอมหอมอ๋อยังบานไม่เต็มที่ ตุ่มๆก็ยังเยอะจ้ะ โอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้ยงามคัก โอ้ยชื่นใจมาก หลายว่าวเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าว หอมมากจ้ะ มันชื่อคาปิฟูนนะคะ ซึ่งแปลว่าหยาดน้ำผึ้ง ตรงๆเลยค่ะ หยาดน้ำผึ้งเลยค่ะ หอมมาก นู่นโอ้โห สี เจ้าของบ้านยังตกใจว่าโอ้ทำไมปีนี้มันมาสวย บอกต้องถาม FC สิ <laughs> เพราะว่า เราช่วยกันดูแลอยู่เนาะ ทำคลิปให้ FC ชมอยู่จ้ะ ว้ายชื่นใจ ชื่นใจมาก ได้ยินเสียงรถมาแล้วจ้ะ เสียงก้องภูเขานะพี่น้อง รถใครไปใครมานี่เราจะได้ยินเลยจ้ะ มาแล้วแน่นอนน้องโนรากับออรอน พ่อกำลังต้มกาแฟอยู่จ้ะ โอ้ยชื่นใจ ดูสิลมอ่ะ มันฟินมันมีความสุขพี่น้อง สุขกับธรรมชาติ ขึ้นบ้านไปก่อน อีกหน่อยนะคะหยาดน้ำผึ้งสีแดงจะอยู่ตรงนี้ เสียงรถมาแล้ว ได้ยินไหม ชื่นใจมากจ้ะ
God morgon, Moffe!
โอ้
God morgon!
Välkomna, välkomna.
Ska du gå in och kissa? Oj.
Hissa.
Ska du gå in och kissa?
Ja.
Ja, gött.
Hej!
Vad glad ni kommer.
Hallå!
Ska du gå in och kissa?
Nu har vi skrotat bilen.
Hallå! Hur är det?
Ja.
Har vi den ringen där? Men det är egentligen inte riktigt varför de är tjänstemän. Det är tryckare, det är maskin man ska ha liksom så. Men det är bara ett testcenter. Så det är ingen produktion.
Så länge är det.
Utan man testar deras färger och tar fram grejer och alltså
Eller du är färdig med den, Aron? Slänga den. Mm.
utvecklar deras produkter ju. Så det är liksom ingen så, de kör kanske med maskinen 3 timmar i veckan liksom.
Ja, ja.
Alltså annars är det förberedelser och man ska gå in och ja, alltså så. Så det är liksom ingen. Man blev glad att man fick det. Alltså det var många.
Ja, det är klart.
De har sökt över hela världen typ. Alltså det är.
Ja, ja, ja.
Gottอยู่วะ
Sen ville han ha någon som hade varit på Trioplast innan, så jag vet att det var
Aron ska plocka själv.
jag och två andra i alla fall som hade varit från Trioplast.
Aron ska plocka själv. Okej, Nora också.
Bland annat han som är trycktekniker.
Ja.
Så han tänkte han kommer säkert.
Ja,
Akta kaffe.
มาถึงกินสตรอเบอรี่ที่หอมเก็บไว้เมื่อวานจ้ะ
Precis där. Det är snart slut.
น้องโน รอนบอกเดี๋ยวไปเก็บเอง
Delar du och pappa klubba idag? Pappa han ska bli sjuk idag. Han har bestämt det.
พ่อจันนี่ไม่เอากาแฟ
Mitt vänster
น้องออรอนเตรียมถือตะกร้าแล้วครับคุณ
Kolla här, det sticker Jävla.
Du röd.
จะไปเก็บสต รอเบอรี่
Ja, det.
พ่อเข้าห้องน้ำ
Titta, kolla upp hit.
อยู่
Du har en fläck där.
น้องโนราไปด้วยนะคะ
Vad fan är det? Känna denna.
พ่อบอกว่าทำไมคันตา
Där är någonting på ögat där.
ลูกดูให้ คันตา
Men ingen aning vad det är för någonting.
Fästing.
Nej men det är alltså, det sticker ut.
Alltså.
Det måste kännas typ här nere. Här.
Jag vet inte, det sticker ibland.
ก็บอกอาจ จะเป็นเห็บ
Det känns som det är inne i ögat.
เก็ด เห็ดกัด เห็บกัด
Det är det jag har haft som.
คุณครับ น้องออรอนกับน้องโนรามาเก็บสตรอเบอรี่ครับ
Oj, vad många jordgubbar.
อ๋อ varsågod เชิญจ้า <laughs> หู
Då får man bara plocka de som är röda.
อ๋อ อย่า
Bara plocka de som är röda nu.
Raffe, du får inte gå in.
Nej, det är bara så.
อ่ะเชิญเชิญ
Kan ni gå in själv?
Nej.
Nej.
แม่บอกว่าไม่ปล่อยให้ออรอน
Bara gå där i mitten.
อ๋อเพราะ กะ
Man får bara gå i mitten.
อย่า
Är den helt röd?
อ่า
Nu Nora. Inte trampa på den.
เขา จะสอนลูกไม่ให้เหยียบ
Inte den, inte den. Den måste vara röda. Inte den heller. Den måste vara helt röd.
โฟ เวนตะ
Vi kan ta en annan gång.
อ๋อ
Vänta, vänta.
Inte gå på dem. Man får inte gå på dem.
Ja, den är bra.
เอาละครับพี่น้องครับ
Den kan du ta. Kan du plocka den? Den måste vara helt röd.
คนละ
Den måste... Här. Ja. Ja, vi får vänta lite på den kanske. Jag missar en där, känner jag.
อ๋อ
Titta på dem innan du tar dem.
Jag missar en där, eller?
บอกอม ตาลิคนละฮะ
Mm. Mm. Oh jävlar vad.
Oj.
Värsta.
คุณตาถือ แก้วกาแฟมา
Det är gjort för rally.
เดี๋ยวให้น้องออรอนมาเก็บ
Jag kolla.
ลูกที่ FC หลายท่านจองนะคะ
Rött överallt.
Nej.
จ้ะพ่อคุณตาบอกว่าสุกทั้งหมดเลย วันเดนา บอกอมยะ
Nej, inte den Nora.
วันเด ยะ
Inte röra.
Den är lite gul här.
Den är nog ändå okej.
โอ้
Ska du ta den då, Mira?
<laughs>
Ska du ta den?
Bakom jättemycket
Det går så här.
det Sami.
Är det mer här?
Ja, ja.
Kolla här, Aron.
Oj.
Oj.
Gå här emellan.
Så mycket.
Är den bra?
Nu ska vi titta.
<laughs>
Där så att det var ännu fler där inne.
อ๋อ นี่ พลอกกะอา
Kom Nora. Ja, jag hittade
สามี
en stor där till mig.
ได้เก็บทั้งหมดแหละ
Kolla.
Trampa på den där ute.
อมเริด เดนี่พอกะอา
Kolla den. Kolla den stora där. Ah, så är den helt gul där.
Vi kollar vidare. Titta den.
พ่อกะ
Bara den.
พ่อกะเก็บที่ลูก
Jo, du kan
ย่า
hjälpa.
<laughs> โอ้
Bara ta den där så.
jättestor
Plocka. Ta den.
Ta den.
Åh, så fin.
เก่งดุกติก
Fin.
Joa.
Mhm.
Vad gör du nu? Kolla Noah.
โน้
Vi trampar inte på dem. Trampa emellan.
<laughs>
Trampa emellan. Den också, ja.
ป้าป้า
Jag tar den till dig.
มาเฟียเอตาออกโซ
Nej, är han här inne?
อ่า
Raffe behöver ju inte vara här. Nej.
โนราหัวเราะ
Mamma, får jag plocka nu?
Mm. Det var röda.
Det är öron. Det är jättemycket denna. Oh, jättemycket. Plocka, plocka, varsågod.
Kolla.
Här är.
อืม
Vad ska vi mer ha?
Oj, den trillar av själv. Den var riktigt mogen.
จ้า
Den kommer bli jättestor.
ฮะ Plocka.
Titta.
Ja,
Ge mig den.
det är jättestor.
Det är
Den är inte riktigt färdig.
min.
Det är bra.
Jo, jo, det kan plocka, det kan äta.
Så det.
Jag kan ta.
Ja, de. Ja, varsågod, varsågod, plocka.
Ta den då.
หลานน้อย เก็บ โอ
Vi får ta.
้
Oj.
ดึงดังตับเลย โอ้ duktig
Han också.
Ja.
Nej, kolla här.
Ja.
Vi får vända den utåt lite så. Så blir den färdig här fortare. <laughs> Försiktig.
<laughs> โนรา
Akta nu så hon inte bara trampar nu.
Ja, så gå.
น่ารัก โนรากลัวเหยียบ
Gå mitten.
<laughs> คุณตาอยู่นู่น
Hej.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mm.
สามี det är jättemycket bakom มาจอนนี่สามีมาเก็บตรงข้างหลังจอนนี่เยอะ
Bakom Johan.
Ja.
Bakom จอนนี่
Ge mig den!
Vilken? Den?
Den!
Den är inte färdig än ju.
<laughs>
De är inte färdiga än ju.
De inte riktigt färdigt, de är
Vänta lite. Vänta lite.
rosa.
Nej, de går inte.
แล้ว Plocka
De har trillat av. De ligger här.
plocka vad jag då.
Bakom Johnny, bakom Johnny.
Mm. Vi kan titta där borta då. Kom, inte gå bland dem.
Där ända, men den är bara färdig på ena sidan också.
Gå försiktigt.
อืม
Bredvid.
Är den färdig på ena sidan?
Mm.
Är den färdig?
Jag bara på ena sidan.
Inte gå på dem. Kom.
Inte så lätt.
Nej.
Så.
Nej.
Väl, jag har redan varit där och plockat idag ju. La.
Där borta!
อืม Det är สามี mycket här.
Ja.
Hämta över.
Den är röd. เด้อเยอะเลย
Där.
มองไม่เห็นกัน Nej, det kan äta สามี De är god.
Dessa.
Ja เก็บเลยไอ้ที่เหลืองๆอ๋อ
Nu ser jag någonstans allihopa nu.
Kan jag få
Där är en.
När till hem är de färdigt den.
Ja.
Den นะ ไป
Är där.
Ja ไปถึงบ้านเดี๋ยวก็สุก ใน plocka in det är spara till เองเก็บไว้ให้ เก็บเลย เก็บเลย บอกว่าไปถึงบ้านก็สุกแล้ว
Kolla.
Ja duktig
Ja, den är så. Ja.
Den.
<laughs>
Men den är inte färdig. Inte färdig.
บอกว่ายังไม่สุก
Inte färdig.
Gå tillbaka.
Ska vi gå ut igen nu, va?
Ja.
Den.
Ja, men den är inte färdig, sa jag.
Ska vi gå ut ute?
Den är vit på andra sidan. Kanske den.
<laughs>
Den är okej.
อืมลูกก็เก็บกันไม่นั่นเลย บอกว่าไปถึงบ้านเดี๋ยวก็สุกละ
Och dessa.
เดี๋ยวเก็บผักสลัดให้เขาก่อน เนี่ย เก็บไปชั่วโมงนึงเขาก็ สุกแล้ว แม่วีแอตา บอกเมื่อไหร่เราจะได้กิน นี่ค่ะ ดูค่ะนี่ เดินเข้ามาแถวเดียว อุ้ย จะทานกับไอศครีมอู้มือก็สั้นๆดูสิพี่น้องเนี่ย ลูกหลานไม่เห็น แฮมตะโคย ตะกร้ามา อ่ะ Varsågod โคย
Den. Den.
Ja, de är knappt färdiga väl, är de det?
Ja.
Kolla.
Inte
Lite till.
Jag skulle klippt skiten så det blir i alla fall en bit börjar.
De är nog nya. Du kan du ta den när de är så mycket.
Först
ดีใจดีใจ
men sen gör det bara såna
อ๋อ Varsågod äta Varsågod ta det äta Ja.
trädgård.
Ja, där.
Ja.
Det är inget. De står ju med fru också så de skiter i
อืม
Mm. Det är gott! Det är lite, lite så att det är som godis. Jag vet inte, jag har inte varit här innan.
หนึ่งลูก เลิกสลัด ดินออกโซอะไร ยะสกาพอกะ บอกว่าเอาผักด้วย <laughs> พอกะสปาริต มา หลานมาละเดี๋ยวไปเก็บผักให้ลูกก่อน บรรยากาศดีจ้ะวันนี้ แต่ว่ามันก็ดูมืดๆนะคะ <laughs> วิน
Ja, det är så det bara man det är så jag
ไหน ไม่มีดอกหรอก ทำเพื่อหลานนี่แหละให้เข้ามาถ่ายรูป
Potatis.
Gott. 10 av 10.
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
Gott.
ลูกหนึ่งบ่มกับ
Jag är 4 år.
Du är 4 år, ja.
<laughs> ดูบ่อปลากันดูบัวค่ะบัวมาแล้วแต่ว่าบ่อปลายังไม่ได้ทำความสะอาด
Gå.
บัว
Imorgon ska det lukta. Den luktar så gott.
มาลูกตะสุกอด สามีบอกว่าหอมมากหอมอร่อย <laughs> หอมมาก จัดมิน
Ah, luktar på blomman.
<laughs> ดมดอกไม้กัน
Luktar gott.
ลูกตะ กอด
Luktar gott, Aron.
ลูกหนึ่ง
Vadå?
แบบว่าคำหนึ่งคำหนึ่ง
De lila.
Bland
โอ้โห
Men kolla så det finns här!
เดี๋ยวหอมจะแอบไปเก็บก่อนค่ะเพราะว่าลูกหลานเขายังเก็บไม่หมดเขาคิดว่าหมดแล้วเดี๋ยวหอมจะเก็บให้เขากลับบ้านจ้ะ
Nej.
Kolla så fina blommor där.
บอกว่าดอกไม้สวยจัง <laughs> ฟีนะบลุ่ม
Luktar humlorna bara.
แน่วะ
De luktar ingenting.
ไหน
Luktar ingenting.
อันนี้ไม่มี กลิ่น
Jag lovar om vi skulle kolla om det var smultron i skogen också. Men jag tror det är lite tidigt.
Ja,
Eller
när får morsan snacka om hon hade någon.
en fjäril, kolla hon.
ผีเสื้อ
Det är så fin.
<laughs> โซฟีนโอ้วากูนลี
Jättefin.
เฟียลินคือผีเสื้อเล็ก
Jag tyckte den var jättefin.
Mm.
อ๋อ
Bra jordgubbe.
เอาไหม
Ska du ge den en jordgubbe?
เอาสตรอเบอรี่ไหม
Ja, oh, nu flög den.
Det var farligt när allting är
Hej då, fjärilen.
คุณนะพี่น้องดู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 
överblommad.
Ja.
ค่ะดูค่ะ
De var ju
ลูกหนึ่งแบบว่า
så jävla fina.
คำเดียวจ้ะ
Ja.
เก็บแล้วก็ เอา
Vår blommar faktiskt också i år. Den är inte så bra annars. Men allt är inte överblommar.
Nej.
Vi har en sån nere hos Alfred.
อ้าว ทางนู้นก็นั่งหม่ำอยู่นู้น
Men man låter dem där.
โอ้โหโนรา คือคนละตะกร้าเลยเหรอลูกหืม
Jag
Mamma.
มามา
plocka.
นี่ดู
Ja.
ของโนรา
Ja, så går det den. Bättre är ju
โนรา
Alltså plocka alla dem.
Ja.
Det
Det är egentligen ogräs.
är jätteäckligt.
Jag gillar dem, jag älskar
โดมา jättefin นะ
Kan vi lukta på dem?
dem far.
De luktar nog inte heller någonting.
One Earth
Vallört.
Men du, den där ute som är på stenjärdet, den luktar gott.
One Earth
Ja, men kolla här, där är redan knoppar på
Kapifull <laughs> อ่ะ pussa pussa หอมหน่อย Snälla pussa
Vi
Pengar.
ก็แหมจ้างได้เหรอ อย่า
Där är redan knoppar
นาย sakta lite
på.
en gång till ช้าๆหน่อย โอ้โห Mums
Den köpte vi ju på
Mom.
Och fixa själv.
Men det är ju som vi har hemma tror jag.
อ๋อ ร่อน
Jag vet inte det var samma färg. Nästan i alla fall.
เริดอ่ะ
Vår är nog lite rödare.
อืม
Helt annorlunda färgen här nu.
Lite stripigare.
Men de är helt nya som skott liksom.
Ja.
Men vi har något som käkar på vår, för de understa här inte fina alls.
Så alltså blev
Den är fin lila färg สามี Den är fin อันเนี้ยสวย
Vi kissade precis.
จะฉี่
Vi kan kissa här ute då också.
กินสตรอเบอรี่ไปแล้วหลานบอกว่าจะฉี่
Kissa i skogen. Inte toaletten.
Vi var ju precis inne och kissade på toaletten.
Skogen. Vi var precis inne och kissade.
Vi satt där hur länge som helst ju.
Kommer du ut här nu?
Ja.
Vi kan kissa här.
สามีบอกว่าหยาดน้ำผึ้งหอมมาก
Sommar, sommar.
Havet och vinden som doftar.